วันนี้ผมก็มาเล่นแมปการบุกรุกกับน้องชายครับ ชื่อโลนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับ มามาตามมาครับ เขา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  โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมนะครับ น้องชายไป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 ตามมาตามมา อ่า อ่านโน้ตบน ตู้แช่แข็ง ครับ
ทำไม่ได้เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยังวันนี้ มามามา เมื่อกี้น้องผมหลุดครับ มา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 ถือภาษา อ๋อ กลางคืนหนึ่งสัตว์ประหลาดสยองขวัญ พ่อแม่ของคุณอยู่นอกเมืองเพื่อเดินทางทำธุรกิจ อ๋อคุณจะดูแลบ้านในไม่กี่วันข้างหน้าคนเดียว โหไม่ใช่คนเดียวหรอกครับ ผมมากับน้องชาย พ่อแม่ของคุณให้เงินกับฉันเพื่อซื้ออาหาร และพวกเขาก็ทิ้งรายการอาหารไว้ ไม่ทันแล้ว อืมเนี่ยฉันคิดว่าฉันควรไปอ่านรายชื่อที่พวกเขาทิ้งไว้
ไปไหนนี่
นะครับ พวกเขากล่าวว่าโน้ตอยู่บน ตู้แช่เย็นไปไปจัดการเอา เฮ้ขอโทษเราต้องทิ้งคุณไว้คนเดียวในขณะที่เราออกจาก ออกเดินทางเพื่อธุรกิจ เราจะรวดเร็วสัญญาโปรดทำความสะอาดบ้าน และทำกะทำภารกิจเหล่านี้ใน ขณะที่เราไม่อยู่ทำความสะอาดห้องยุ่งของเราของคุณ กวาดบ้านย้ายกล่องฮะ
ไอ้กล่อง
ทำความสะอาดห้องยุ่งของคุณกวาดพื้นย้ายกล่องจากด้านนอกไปที่ห้องทำความสะอาดจนจานสกสกปรก เอ่อ ฉันคิดว่าฉันควรเริ่มด้วยการทำความสะอาดห้องของฉัน โลโลพี่โล ตามมาน้องชาย เออ
ต้องหาไม่ก่อน
นี่นี่มากวาดอยู่นี่ เนี่ยอยู่น้ำใหม่อยู่น้ำใหม่มามามาเอามาเอามามา
อะไรอยู่เสร็จ
ดูดวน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  นี่นี่นี่ไม่ไม่กวาดนี่นี่เอออยู่อยู่มาครับเดี๋ยวเวลาเป็นพ่อบ้านใจกล้า โอ้โหไม่โคตรสกปรกสกปรกจัด บ้านนี้ไม่ทำความสะอาดเลย ไม่เรียบร้อยเลย เสร็จแล้วครับ
เออนี่นี่
รอรอภารกิจต่อไปอุ้ยร้อนนะนี่ ซาวเกม นั่นคืออะไรหืม นั่นคืออะไร อ้าวอ้าวเปิดประเด็นมาแล้ว เริ่มหลอนนะ
ย่านวะ
ฉันควรจะอยู่ที่นี่คนเดียว หืม หืม
กูย่าน
อย่างนี้สำรวจห้องสำสำรวจเสียงห้องน้ำอ้าว เอาห้องน้ำไปใส่นี่ นี่ห้องน้ำใช่ปะ ขออนุญาตหาห้องน้ำนะคะ
เอาลืมล้างถ้วย
เฮ้ย
เออเอ้ยเอ้ยกูย่าน
เข้ามาเข้ามา โอ้โห สัตว์เอ้ยตะเกียนหนูครับ
โอ้ยหนูเต็ม
อะไรเนี่ย กำจัดหนู
มันมีปืนในซื้อหรอนะ
อ่าฮะ เขาต้อง กำจัดคืออะไรวะ ขออนุญาตนะได้ได้ได้
ทิ้ง
อ๋อกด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 ขาหนูกดขาหนู <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยเขาเข้ามาตอนแรกนะแม่ง ตกใจไอ้เหี้ยตกใจหนูไอ้สัตว์ กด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 ใส่เดียวใส่เดียว เอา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  โอ้ยแม่งจะซื้อ อย่างเดียวเลยอันนี้ก็ กดกดดีมีสองตัวนึงโอเคโอเค เอ้ามันคือว่าตายวะ เอ้ามันซิกแซกนั่นนี่มันอ้อละเอ๊ะ
จัด
มาแล้ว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  เอามามามาผีได้ผีได้ผีได้
ไปไหม เหี้ย
ในที่สุดพวกเขาทั้งหมดหายไป
จะเห็นหนังอันที่มัน จำสแกนหนังเจ้าเห็นหนัง
โอ้โหมันมันคนละเซิร์ฟต้องมีการเปิดเผยระระบาดของหนู นั่นไง
เอาได้เหรอ
ฉัน เหนื่อยหน่อยฉันควรดูทีวีสักหน่อยมาดูทีวีครับ กดข้างกดข้างมันจะดูทีวีให้ ขออนุญาตว่าอีสานหน่อยละกัน นี่เลยโว้ย
เฮ้ย
โอ้ส่งพิซซ่าเลย
เฮ้ย
หยังยานยังครับ
Breaking news.
เอาข่าวล่าสุด
เฮ้ย
Flying in the sky tonight.
มีข่าว รายงานจาก
The government has stated that it is just a hoax
จำนวน มากยู เอฟโอ บินใน ท้องฟ้า ใน
and to not take it seriously.
คืนนี้ รัฐบาลได้
Despite that, the government has mandated that you stay inside and lock all doors and windows.
รัฐบาลได้ สั่ง ให้คุณ อยู่ ข้างในและ ล็อก ประตูและหน้าต่างจาก
We will keep you updated as we gain information on the subject.
ทั้งหมด เราจะให้คุณ อัปเดต โอ้โหอ่านไม่ทันโอ้โห
เขาจะไปปิดบ่
เร็วจัด น่าจะใช่นะน้อง เราต้องไปปิด ฉันต้องเห็นบางอย่าง ฮึมฉันต้องเห็นบางอย่างแล้วโอ้
ยานนี่เจ้าจะไปปิดเด้อผมไปปิด
ซอยเดียวเลยเนาะ
ขอย่านปะ
โอ้โหย่านอะไรครับ
ผมย่านครับ
พี่ก็ย่านเหมือนกันครับน้องมาย้ายกล่องมาย้ายกล่องคุย นอกบ้านมารู้ มาไม่รู้ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เห็นยัง
ยู เอฟ ยู วี ยู เอฟ โอ บินข้ามบ้านเลยมาซอยเดียวเร็วเร็ว ซอยเดียวแม่ซอยเดียวแม่ บุแล้วง่ายเลยนี่ เอ้าใหญ่กล้องจะได้
เอากดบ่ได้
อ๋อกดกดได้แล้วกดได้แล้วมันมันมันอยู่ในตัวเฮามันอยู่ในตัวเฮานี่เด้
เป็นหยัง
โอเคยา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 ยเร็วด่วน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 ถามเพื่อนเราไปโรงยาเนี่ยไอ้ก็บ่เคยเล่นแบบนี้คือเดียว
เออ
ด่วนได้เลยด่วนได้เลย อ้า ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ดินมัน ตกใจ
เนี่ยเนี่ยหลับนอนโลโลนอนนอน โอ้ยอีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่เอ้ยนอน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 ก่อนนอนก่อน ไฟอยู่ข้างนอกบ้านหลังบ้านโล มาน้ำเดียวมาน้ำเดียวเว้ยถือไฟสายถือไฟสาย โลโลโลตามใหม่มาโลโลดวนดวนน้องดวนดวน มาแม่มาแม่เฮ้ยย่านเยอะนี่ อย่าจัดกูได้อย่าจัดกูได้ มาแม่ เอาไปฟังพุ่นไปฟังพุ่นโลโล เอามามามาทำไม มาน้ำเดียวทำไม ย่านนั่นนี่ ไอ้สัตว์แม่ง
ขาข้างขามา
หกจัดหกจัด อืมยังไปยังไปหน่อยแม่ เออผมยังผมยังผมยัง ผมยังปิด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  ญาติด้วยครับผมญาติด้วยครับ ไปทำไมไปทำไมไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
กูไม่ห้องจัด
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ผมมามี่ผมมามี่
เสียงยังเสียงยังเสียงยังเสียงคนห้อง
มาติ
เออ มันกำลัง
เนี่ยนี่ มันมันฟังดูเหมือนว่าจะมาจากข้างตรงข้าม
กูเด
อย่างวะ
กูบอกว่าอย่า
เนี่ยคุณควรตรวจสอบมันออกมาแค่ให้แน่ใจทุกคนโอเค
อะไร
สำรวจ สำรวจเสียงกรีดร้องที่ข้างที่คล้าย ใส่วะ
สถานที่หมูตั้ง
แคมป์ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก
เจ้าขา
ออกไปข้างนอก <laughs> เจ๊อย่าจัดกูได้อย่าจัดกูได้อย่าจัดกูได้
กินไหม
แมันอยู่วะออกมานี่แมันอยู่ เออแมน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 
ยู เอฟ โอ มันอันอยู่บ้าน
โลโลมาทำไมมาน้ำเดียวมาน้ำเดียว ไปเอา มาน้ำบูกเลย ย่านคืออะไรเฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย แม่งทางมันเปรียวจังวะ
ไปคนเดียวเดี๋ยวพี่ไปด้วย
โห U ยู เอฟ โอ แม่งมันหนามันลงลงจอดเท่านี้เลย
ไหน
แม่งขาสั่นมือสั่นมันอะไรอย่างนี้ no one
แคมอะไรนี่
เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่มองหา อย่างนี้เบิร์สเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ตรวจสอบนี่ไป เอาไปเดี๋ยวครับ
ฮะ
ตรวจสอบนี่ไป
ตรวจสอบไหน เออตรวจสอบเฮ้ย อย่างนี้ อะไรคือเครื่องบันทึกเทป เสียงแหบครับ นี่ต้องเป็นที่ที่เสียงกรีดร้องมามาจาก โอ๊ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โอ้ยกูตกใจเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ย ว้า
ไปตาย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปตายไปตาย
สู้อย่าอย่าแดกกูอย่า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 
ไปตายไปตาย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เกือบเกือบเกือบแล้วกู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 
ไปตาย
ยังนี่กลับภายใน อย่า โอ้
พี่คอปตาย
เยอะ โอ้ย
พี่คอปตายเหรอ
เอา ความฝัน โอ้ความฝัน เขาฝัน
เอาดิ
เอาโรยใส่
เออกลับเลย
โอ้ไอ้เชี่ยเอ้ยกูอยู่คนเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
มีคนใส่ชุดสีดำตายดิ
ไป
อืม เออ ฉันคิดว่าฉันอ่าฮะ คุยกลางคืนสองคุณใช้เวลาทั้งวันดูทีวีตอน โอ้โลไม่น่าเลย <laughs> โลโลโลตายแล้วครับผม <laughs> เดชมอลลี่ ไหลตายครับ <laughs> ไหลตาย ควรจะทำการร้องเพลง ฉันสำเร็จแล้วมันเป็นเวลากลางคืนแล้ว อืม
แล้วก็ไปด้วยกัน
อืม ฉันควรจะล้างจาน <laughs> ยัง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 ครับ
เรียบร้อย
ใจเย็นๆเบิ่งไหนอยู่
โอ้มันไล่เลยนะมันไล่เลย
มัน
เอ้มันไล่นะครับ ตอนนั้นนะมั้งค่ะ
โล มันเบิ่งไหนอยู่
บอก เมื่อกี้หนูตกใจเอเลี่ยน
โอ้โห
ว่าทำไมจะขายดิ
ชิบหาย ชิบหาย ไม่ง
นึกว่าผีโมโม่
โอ้โหโลผีโผล่มาเขาแลนวะเขาบอกว่าหนีกลับเขาว่าโอ้โห โล
อย่าได้มึง
ไม่มีทักษะในในการเสียคูณร้อยเลยครับ
เล่นเล่นเล่นนะ
<laughs> แลนพทันบอก
หรือว่ามันจะบ่ไล่บ่ได้อ่าน
<laughs> นั่นควรจะเป็นทั้งหมด อืมอย่าจาดกูได้อย่าจาดกูได้
ทำไมพี่กระโดด พี่กระจุก
ย่านผีได้ อืมอย่าอย่า
โม ไปแล้วโบ
อย่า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 
พี่คนใส่ชุดสีดำ มันไล่บ่
ใคร ใครกำลังเคาะประตูของคุณสายนี้ อย่าได้อย่าได้อย่าหลอกกูได้ พ่อแม่ของคุณไม่ ไม่เคยอยู่บ้านสักวันหรือ
ว้าย
อื
อย่าห้อง
ม
เจ้าขาอย่าร้องเจ้าขา
โหลไอ้เปิดประตู ไอ้เปิดประตูแล้ว
เปิดเล่น
หนึ่งสอง ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ตกใจหมดกูตกใจหมด อย่าไร ไม่มีใครอยู่ที่นี่ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
หัวกูบ่
อืมคุณจะเป็นคนต่อไป เฮ้ยเฮ้ย
จะพาไปนอน
เฮ้ย เนี่ยใครก็ตามที่ทิ้งสิ่งนี้ไว้ได้หนีไปอย่างรวดเร็ว เอาเอาเอา เอาไปอย่างแล้วไปอย่างแล้ว เอ๊ะ อืม อันนี้ ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเริ่มขึ้นบนทีวี เอาไอ้สัตว์เอาเอา
ไปอยู่บ้านน้ำสาเขาไปวัดบ้าน
ชมทีวีก่อน
ไปวัด
โอ้โห
ไป
แม่งมีอารมณ์ไหนมานี่มันมันนั่งชมทีวีเนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
Breaking news.
ข่าวล่าสุด
We interrupt your normal broadcast again
เราจัดการ
to inform the country that there is a nationwide emergency in progress.
ออก อากาศ ปกติของคุณอีกครั้ง
This is because numerous people and cattle have been reported missing within the last day.
เนี่ย นี่เป็น เพราะมีหลายงานว่ามี ผู้คนและ วัวโอ้โหอ่านไม่ทันเนี่ย
Many believe that the missing people were abducted by aliens
เอออ่านเอานะคุณผู้
after the countless U F O sightings.
ชมนะโอเคไหม เออ
The government has stated that there is no evidence of aliens or an alien invasion.
รัฐบาล ได้ระบุว่า ไม่ไม่มี หลักฐานมีมีมนุษย์ต่างดาว
We will keep you updated as we gain information.
เย้ยกู ตก ไทยอยู่สัตว์เอ้ยแม่งอ่าน
Stay safe and lock your doors and windows.
ไม่ทัน คุณอัปเดตที่เราได้รับข้อมูล อืมดูเขาว่าไม่มีเอเลี่ยนหรือเปล่ารู้ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูต้อง
ยังก็ว่าไม่
เขาว่าไม่มีเอเลี่ยนแล้วนี่คือสิ่งที่โน้ตกำลังพูดถึง โอ้ยขาสั่นเลยกู
ไปซีนูด
เอเลี่ยนกำลังมาหาฉันต่อไปฉันควรเตรียมพร้อม ล็อกประตูบ้านไหมไอ้ ฉันควรขึ้นไปประตูและหน้าต่างบางหยุดพวกเขา ควรจะมีกระดาน อยู่ไหนสักแห่งที่นี่ อืมล็อกประตูบ้านเลยกู ฮะ ชิบหายแล้ว เอ้า ไม่มีกระดาน เอสดี เอ้า เอ้าชิบหายแล้วกู
ไปที่ห้อง
หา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 ก่อนหาก่อนหาก่อน หาก่อน นี่นี่ หาไม้กระดานและวาง บนประตู หาแผ่นกระดานหาแผ่นกระดาน แผ่นกระดานโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง นี่ไง เอออย่าซื้ออย่าซื้อ อ๋อ จักว่า ควันติดต่อกันก็อาจจะใส่ก็ได้ ขอลองอย่าซื้อหน้ากาก
เฮ้
ใช่แล้วแล้วแล้วสำเร็จแล้ว เสร็จสิ้นแล้ว ถ่านะครับถ่าเฮ้ยอย่างนี้น็อตอย่างนี้ น็อตดื้อน็อตดิ ตอนนี้บ้านคุณปลอดภัยแล้วฉันควรไปนอนไปแล้วครับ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  ไปแล้วครับปลอดภัยแล้ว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  อืม มันฝันนี่บอกว่าถ้าแม่นเฮานอนนี่ ไอ้เหี้ยเอ้
ฝันเลยครับตอนนั้นเขามือตามมาเนี่ย
ย เออ เขาตื่นจากฝัน
ฝันเลยเนี่ย ฝัน
เออเนาะ โหปันนี่นะเงียวแตกอะละฝันมันนี่นะเฮ้ย เขาเบิ่งได้ได้มันนี่ อืม อืมใครจะโทรมาดึกตอนนี้ โหแม่งไอ้เหี้ยใครโทรมาวะ พ่อแมวหรือเปล่า เพราะว่า
มันเข้ามาบ่ได้เด้อเนาะ
เออ บอกพ่อแม่น่ะจะเข้ามาคือไดเอา
Hey,
อย่างนี้
Dad. We're almost back home.
มันคือพ่อ เรา
We'll need you to help us bring the luggage back in the house.
เกือบจะกลับจากการเดินทางเราต้อง โห เอาละพ่อแล้วเจอกันเร็วๆนี้ โห ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกู
มันว่าหยัง
แบตไฟสายก็หมดแล้ว พ่อแม่ของฉันต้องทำธุระ การเดินทางให้สำเร็จก่อนหน้าที่ฉันน่าสงสัยแล้ว ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกู เฮ็ดจั่งใดวะ รอพ่อแม่ของคุณมาถึง
มันสิตันตอนไหนวะมันไปเรื่อยๆเลย
ฮึม เขาต้องรอรอพ่อแม่มาถึงก่อน ฮึ ตอบโทรศัพท์อีกครั้งหุย ชิบหายแล้วกู โฮ้ย ญาตินั่นนี่ญาตินั่นนี่ ญาติได้อู้โลเป็นหยังคือตายวะ
Hey, we're here.
จ้ะ
Come help us bring the luggage inside.
อย่างให้ พวกเราอยู่ที่นี่มาช่วยพวกเรา
ไล่ไป
ใส่กระเป๋าไว้เถอะ อย่างเราใส่กระเป๋าไว้ โอเค ฉันจะมา ตรงนั้นบิดา เอาไปใส่นี่ โอ้โห ฉันต้องเอาบอร์ดออกจากประตู เชี่ยเชี่ยเชี่ยอย่า อย่าได้
เรียบร้อย
อย่าได้ อย่าได้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยัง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 
บ่เห็นเลยหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง สอง สามไปปิดตาแล้ว เฮ้ย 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 นั่นคือรถพวกเขา ฮะ
ฝันเชื่อเลย
ช่วยพ่อแม่ ช่วยเหลือพ่อแม่ ยะ ไอสัตว์ยูเอฟโอมาแล้ว เฮ้ย เอ้า ฝันอีกไหมล่ะวะ
ฝัน
เอาเอา
นี่คือความฝันแต่
เอาฝันอีกบ่เอาฝันอีกหรือเปล่า เฮ้ย ไอสัตว์
ไม่มีอย่างพูดหลาย
คุย
ฝันฝัน
สำเร็จ เรียบร้อย game over ตายแล้วครับ
ชนะ
บทที่หนึ่งบ้าน บทที่สองเร็วๆนี้ อ๋อ รออัปเดต รออัปเดตบทที่สอง
ต่อต่อต่อมามามาเล่นเนี่ยขอจบก่อน
ขาดกันได้ โห
ต่อต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากไหนนี่เฮ้ยเฮ้ยออกแล้ว
ไป
โอ้จบคลิปไป
เขาเล่นธรรมดา
จบจบคลิปไปโอ้โหมามาโลโลโลยืนยืนยืนมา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 ยืนมายืนเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการบุกรุกของ ยู เอฟ โอ นะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนี่ยนะครับ บ๊ายบาย